มันเป็นจะมันเป็นจาก
อ่าน้องพิมพ์น้องพิมพ์เป็นอะไร น้องพิมพ์เป็นอะไร
จุดอะไรพี่พิม
ฮะ
พี่พิมพ์เป็นอะไร
พี่เป็น
เป็นอะไร
มังกรเหรอ
กระสี
อ๋อเป็น
ราชสีห์
อ๋อราชสี
ราชสี ห์
ห์
เอ้ย
อย่าอย่าอย่าระวังลูก
โอ้ย
จะหนู
จุนจุนระวัง
จะหนู
เจ้าหนู
ระวังตกเด้อ
ระวังตกเด้อ
ฮะ ฮะ แล้วพี่ข้าวเป็นอะไร พิมพ์เป็นราชสีห์แล้ว
พี่ข้าวเป็นอะไรคะ
น้องก้าวเป็นอะไรล่ะ
เราเป็นเสือสมิง
หรือเป็นเสือใช่ไหม
เป็นเสือสมิง โอ้
พี่ข้าวเราเป็นอะไร
แล้วเสือสมิงทำท่ายังไง แล้วน้องพิมพ์เป็นอะไรเนี่ยทำไมทำตาอย่างนั้นน่ะ ว้าย อันนี้เป็นอะไรอ่ะลูก ฮะ เป็น เป็น อันนี้เป็น เป็นแสดงเป็นอะไรลูก
อู้อะไรนี่
ฮะ
เอออะไรอะ
แสดงเป็นหมา
ฮะ
มันกระโดนกระเด็นใส่ของ
ป้าป่า
น้ำ
น้อง ตาละสีก็กระกระคำรามขึ้น
นั่น
อ๋ออ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอะไร
เอวิวเป็น
ฮะ
นั่งสวยๆนั่ง
เสือสมิงครับ
อ๋อรีวิวเป็นเสือนันพี่บอกว่าเป็นพี่เป็นเสือสมิงน้องพิมพ์เป็นรีวิว
สวยๆครับ
อ๋อ
เป็นอะไร
เป็นหมา ไม่ใช่ เป็นราชสิงห์
เป็นราชสีห์ไปพี่ข้าวไป
เออ
มานี่มานี่ มันจะตก พี่ข้าวข้ามมา
เอานั่งดีๆนั่งนั่งสวย
บนราชสีห์ทำไมมันต้องทำหน้าตาอย่างนี้ด้วยเหรอลูกฮะ
ๆสวย
เออ
อ๋อ
ๆสวยๆสวยๆ
อืม แล้วราชสีห์ร้องเพลงเป็นไหมอ่ะ
เอาหวัดดีครับ
ฮะ ราชสีห์ร้องเพลงเป็นหรือเปล่า
น้องอะไรครับ
ก็มาดิครับ
น้องอะไรครับ น้องอะไร
ผมชื่อเด็กชายอะไรครับ
สวัสดีครับสิ พอแล้ว
มาแนะนำ
น้องอะไรครับ
แนะนำตัวสิน้องก้าชื่ออะไรเด็กชายอะไรครับ
พอแล้วพอแล้ว
พาลุกลุก
ป้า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 ลูก
เป็นปลาวันก่อน
เป็นตะวันก่อน
เออ
อุ้ย